ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชม ความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ มีดเก่าโบราณเลยค่ะ ค่ะ ฝักก็จะเป็นฝักเก่านะคะเก่าดั้งเดิมค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ท่านไหนที่มองหามีดเก่าๆก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ ใบมีดสวยงามมากเลยนะคะ ลายเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ด้ามและกันแน่นค่ะ ค่ะ เก่าจริงๆค่ะ ท่านไหนที่มองหามีดเก่าๆนะคะ ทักทายกันเข้ามาเลยค่ะ ที่ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ดนะคะ ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่คอยเป็นกำลังใจให้โดยมาตลอดก็ศิวนันท์มีดหมอก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ